สวัสดีครับ มื้อนี้อยู่ชัยภูมินะ ก่อนฮอดแยกคอนสวรรค์พี่น้อง ผู้ใดผ่านมาผ่านแถวนี้แวะซื้อไว้ในผักหนามเนี่ย บ้านเขาเอิ้นผักหนาม นี่มีหน่อยบ้านนี่ผักหนาม อันนี้เห็ดเผาะหยังยาย
เผาะหนังจ้า
โอ้ เห็ดเผาะหนังมาซื้อแล้ว ผมมาซื้อฝากไผเด้อ ถ่ายเบิ่งซื่อๆ เป็นน้ำจิ้ม มาซื้อเอาเด้อ ชัยภูมิเด้อ นี่ครับ เห็ดเผาะหนัง โอ้ย เขาใหญ่บ่ โลจักบาทยาย
500 จ้า
โอ้ย นี่โล 500 เจ้ามาซื้อเอาโลดเด้อ นี่ อันนี้เห็ดหยังยาย มันดอกใหญ่เนี่ย อุ้ย เห็ดละโงกพี่น้อง
ใส่ทั้งลูกเลย
ไอ้ถ่ายเบิ่งเป็นน้ำจิ้มมาซื้อเอา นี่ผักอีตู่ก็มี นี่ดอกกระเจียวก็มีเนี่ย เห็นบ่ ชัยภูมิตรงมีดอกกระเจียวนี่ นี่มาผักหนาม อันนี้เห็ดเผาะหนังนะพี่น้อง เจ้ามาซื้อเอาเด้อนะ
เพราะผักอีตู่บ้านข่อยหลาย
นี่ เห็นบ่ คนขาย อุ้ย นี่สนใจดอกนี้ใหญ่พี่น้องมึงเนี่ย
แถมผักอีตู่
นี่ นี่ มาซื้อเด้อ มาซื้อเด้อ
ถ้าแม่ไม่เอา
เขาเอิ้นตลาดยังไม่ใช่
ตลาดห้วยไร่จ้า
ตลาดห้วยไร่เนี่ย ก่อนฮอดคอนสารในคอนสวรรค์เนี่ย ชัยภูมิเนี่ย ไอ้ตรงนี่ละ ข้างหน้าอำเภอคอนสวรรค์ที่เขาขายมาไม่หลายแล้วผู้ใดมา พี่น้องชัยภูมิผ่านมาแถวนี้
120
โอ้ นี่คือต้นหยังยาย
ผักอันนี้เพิ่นเอามาฝากจ้า
เนี่ย
โอ้ แต่มันอยู่นะ
เบิ่งโลดครับ ดอกกระเจียวมาซื้อเพิ่นได้เนี่ย อุดหนุนเพิ่นตลาด เนี่ย มีเห็ดเผาะ อุดหนุนแม่ค้าบ้านเฮาเลยครับพี่น้อง มาเด้อ เห็ดเผาะหนัง มีแบบบ่ล้าง บ่ล้าง มีเบิด มารีวิวบอกตลาดเพิ่นเนี่ย ผักหวานก็มีเด้อพี่น้อง มาซื้อเพิ่นได้น่ะ หน่อไม้ก็มี หวาน ผ่านมาแถวตลาด ตลาดห้วยไร่ อำเภอคอนสวรรค์เนาะ นี่อำเภอคอนสวรรค์ นี่เห็ดหยังยาย
เห็ดเผิ้งขมจ้า
โอ้ มีแบบล้างแล้วเด้อพี่น้องเด้อ แบบล้างแล้วนี่ แบบบ่ล้าง นี่เบิด อันนี้เห็ดหยังยาย
เห็ดเผิ้งขมต้มแล้วจ้า
โอ้ เห็ดเผิ้งขมต้มแล้ว อันนี้แบบบ่ต้มพี่น้อง มาอุดหนุนเพิ่น ตลาดห้วยไร่น่ะ มาโลด เนี่ย ก่อนฮอดอำเภอไอ้แก้งคร้อเนี่ย แยกไอ้เขาก็เอิ้นขายมา
แยกช่องสามหมอ
เออ แยกช่องสามหมอน่ะ แต่ตลาดเนี่ยอยู่ข้างทางน่ะ นี่ผักหวานเรียบร้อยพี่น้อง มาซื้อเพิ่น นี่อึ่งก็มีตลาดเนี่ย เนี่ยอึ่ง อึ่ง อึ่งก็มีนะตลาดเนี่ย มาซื้อเพิ่นนะ อึ่งนี่พี่น้อง โลละ 200 เห็นป่ะ บาทกินในหยังก็ กินทุเรียนก็บอกไฮโซ บัดอึ่งโลละ 200-300 บอกบ้านนอกนะ กินอึ่งบอกบ้านนอก นี่แบบหน่อมงหน่อไม้ จะนางมีพร้อมพี่น้อง ผักบัวก็มี บอกผมไปซื้อนี่ล่ะ หลายร้านพี่น้องเห็นบ่ เอ๊ะ มื้อน่ะ ขายบ่ เดี๋ยวโปรโมทให้เพิ่นเนี่ย มาเด้อเจ้าอะ บ่ซื้อฝากไผดอก ข่อยไปทำงานอยู่หลายมื้อกว่าสิฮอด ตอนนี้พี่น้องมาอุดหนุนเพิ่นเด้อ ตลาดห้วยไร่เด้อ อำเภอคอนสวรรค์เนี่ย ก่อนทางไปแก้งคร้อเนี่ย มา มา เห็ด เห็ด ดงเห็ด